สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์บุทองเกษตรเปนตกลครับวันนี้พามาดูแปลงนาข้าวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับยืนอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนําตัวหน่อยครับผมนาเรียดแดงแตงบ้านเลขที่หนึ่งรยทับสองหมู่ห้าตำบลสระขาอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับนะครับอ่านะครับตรงนี้แปลงนาข้าวของพี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับหกสิบไร่ครับหกสิบไร่ครับปีนี้พิเศษมีการเริ่มต้นอย่างไรบ้างครับ ด้วยการหมักฟางโดยที่ไม่เผาฟางครับอืมนะครับหมักฟางโดยที่ไม่เผาฟางใช้อะไรหมักครับใช้ด้วยตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยครับนี่ใช้ไปกี่ขวดครับใช้ไปหกขวดครับใช้ไปหกขวดครับแล้วตอนนี้หมักไปกี่วันแล้วครับหมักไปได้เก้าวันแล้วครับเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นก็แบบนี้เลยครับย่อยสลายแล้วครับเละเทะเลยเละเทะเลยครับแล้วดินดีไหมครับดินดีครับดินดีเลยครับนะครับ แล้วแบบนี้อีกกี่วันจะทําการหวานข้าวครับอีกสองวันครับอีกสองวันก็จะหวานแล้วครับผมถือว่าการเอาอะมิโนบลาวมาใช้นะครับหมดไปหกขวดครับผมคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนครับผมคิดว่าหักแบบนี้คุ้มค่ามากครับถ้าหกเราเผาฟาร์มมันก็ผิดกฎหมายด้วยครับผมไอตัวนี้ทําตัวนี้แล้วมันจะเกิดประโยชน์ประหยัดปุ๋กอด้วยครับอืมนะครับก็คือการสลายฟารมกับตอซางก็จะช่วย ช่วยทําให้เกิดปุ๋ยในดินไปด้วยครับผมอ่ะถือว่าคุ้มค่าครับนี่ครับผมหกสิบไร่หมดไปเพียงหกขวดหกขวดครับแล้วก็ดินนะครับดีขึ้นเปลือยุ้ยมีสารอาหารเพิ่มเนาะครับโอเคครับอ่านะครับมีอะไรอยากจะฝากบอกเกษตรกรที่ยังเผาฟางอยู่บ้างครับบอกว่าเลิกนะครับเราเผาฟางนะครับอากาศเป็นพิษแล้วก็เหมือนเผาเงินในกระเป๋าตัวเองนะครับเพราะว่าเราหมักฟางเราจะได้ปุ๋ยนะครับ ยูนิซีในดินจะได้ดีขึ้นครับโอเคครับขอบคุณมากเลยครับที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับอะมิโนโบราวครับในการหมักย่อยสลายฟางและตอซังและทําให้ดินดีดินร่วนซุยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพี่มากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของแปลงนาข้าวให้กับพวกเราฟังวันนี้ผมนัทพงศ์ทองเกษตรทักโลกลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ